ใช้เวลาในการไลฟ์ต่อวันนะคะ7ถึง10 ชั่วโมง ผลเอ็กซเรย์ออกมาก็คือมีภาวะกระดูกสันหลังคดนะคะ
เครื่องมือที่จะใช้ในวันนี้เนาะก็จะมี shock wave ค่ะ แล้วก็อัลตราซาวน์นะคะ ก็จะได้ผลการรักษาที่มีประสิทธิภาพดีขึ้นค่ะ
วันนี้นะคะสินค้าที่อยู่ในมือแจนนะคะ ก็เป็น product ที่เพิ่งเติมสต็อกกันเข้ามาใหม่เลย สามารถกดซื้อได้แล้วนะ พร้อมส่งทุกออเดอร์เลยนะคะ ปิดรับยอดเที่ยงคืนวันนี้เท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อแจนจารุทัศน์ตั้งพานิชดีนะคะ ปีนี้ก็อายุ 31 ปีแล้วค่ะ อาชีพที่ทำอยู่ปัจจุบันก็เป็นนักไลฟ์สดอิสระนะคะ ให้กับแบรนด์ต่างๆ สิ่งที่ต้องเจอก็คือการไลฟ์ติดต่อกันระยะเวลานานมากเลย วันหนึ่งเนี่ยประมาณ 7 แบรนด์ด้วยกัน ซึ่งใช้เวลาในการไลฟ์ต่อวันนะคะ7ถึง10 ชั่วโมง กินเวลาไปตั้งแต่ 10 โมงจนถึง 4 ทุ่มก็มีนะคะ สิ่งที่ตามมาก็คือปัญหาปวดคอบ่าไหล่หลัง คือไปหาหมอนวดมาบ่อยมาก แต่นวดปุ๊บกลับมาก็ยังเจอปัญหาเดิมเวลาที่ไลฟ์เสร็จก็ยังปวดอยู่นะคะ ก็เลยตัดสินใจเมื่ออายุตอน 30เนี่ยค่ะไปตรวจสุขภาพประจำปี แล้วก็ให้คุณหมอช่วยเอ็กซเรย์เลย ผลปรากฏว่าผลเอ็กซเรย์ออกมาก็คือมีภาวะกระดูกสันหลังคดนะคะ ถามคุณหมอว่ามีวิธีการรักษาหรือว่าแนวการรักษายังไงบ้าง หมอบอกว่ามันไม่มีวิธีการรักษานะคะ เพราะว่าเราก็อายุมากแล้ว ถ้ารักษาคือต้องรักษาตั้งแต่เด็ก ๆ เลย สิ่งที่ทำได้ก็คือต้องดูแลแล้วก็ยืดเส้นยืดสายที่คุณหมอแนะนำนะคะ ก็เลยไป search ในอินเทอร์เน็ตนะคะว่าไอ้ปวดบ่าไหล่หลังโรคยอดฮิตที่เจอในคนยุคเราวัยเรานะคะ มันรักษายังไง ใครจะมาเป็นคนที่แก้ปัญหาให้กับเรานะคะ ก็เลยไปเจอดีลดีๆที่ HD Mall ค่ะ กับ ME Healthy Clinic นะคะแต่ก็เลยไว้ใจทาง HD Mall เนี่ยให้ทำการจองดีลนะคะ แล้วก็กรอกประวัติรวมทั้งนัดหมายเข้ารับบริการให้แจนแบบเสร็จสรรพเลย เมื่อทำการจองแล้วนะคะ ถึงวันนัดเนี่ยเราก็นำคูปองที่อยู่ในอีเมลเนี่ยยื่นให้กับทางเคาน์เตอร์ได้เลยค่ะ แค่นี้เราก็รอเข้ารับการรักษาได้แล้วนะคะ ที่จะเลือกที่ ME Healthy Clinic นะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่พร้อมให้คำปรึกษานะคะ มีทีมนักกายภาพบำบัดที่มีความรู้แล้วก็มีความเชี่ยวชาญคอยดูแลเราได้ค่ะ ที่สำคัญเลยที่นี่นะคะ มีเครื่องมือที่ทันสมัย พร้อมดูแลทั้งแจนแล้วก็ทุกๆ คนได้อย่างใกล้ชิดค่ะ รู้สึกอุ่นใจมากๆเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่กายภาพบำบัดของเรานะคะพี่มุกค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะเข้ารับการรักษาโปรแกรมที่เรียกว่า
Pain Syndrome ค่ะ
ต้องบอกว่านักกายภาพบำบัดที่นี่นะคะ ทุกคนเนี่ยรู้หมดเลยว่าเราปวดตรงไหน ต้องเรียกว่าเจ็บตรงไหน
รู้
ปวดตรงไหน
เห็น
ยิ่งกว่าอับดุลซะอีกค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาให้พี่มุกนะคะ ช่วยดูแล อาการแบบแจนเนี่ยค่ะ ต้องรับแนวทางการรักษาแบบไหนดีคะ
ถ้าอาการมีอาการปวดเนี่ยค่ะ เครื่องมือที่จะใช้ในวันนี้เนาะก็จะมีหลักๆก็คือ shock wave ค่ะ แล้วก็อัลตราซาวน์นะคะ
ค่ะ
shock wave เนี่ยค่ะก็จะเป็นคลื่นกระแทกค่ะ มันจะกระแทกไปที่กล้ามเนื้อที่มีอาการบาดเจ็บ มันจะทำให้เกิดการบาดเจ็บซ้ำขึ้นมาค่ะ
ค่ะ
พอบาดเจ็บซ้ำเนี่ยมันจะเกิดกระบวนการ healing เนาะทำให้อาการบาดเจ็บลดลงค่ะ แล้วก็อีกเครื่องนึงเครื่องอัลตราซาวน์นะคะ มันจะเป็นคลื่นความร้อนลงไปช่วยคลายกล้ามเนื้อ ลดอาการปวด ลดอาการอักเสบค่ะ ก็จะได้ผลการรักษาที่มีประสิทธิภาพดีขึ้นค่ะ
แอบถามนิดนึงค่ะ เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
สิ่งที่กลัวอย่างเดียวคือเรื่องของการกลัวเจ็บใช่
<laughs> ก็เจ็บ
อย่างนี้เราเริ่มกันเลยดีไหมคะ
โอเค ได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ ตื่นเต้นค่ะ ไปค่ะ
เอียงศีรษะมาด้านซ้ายนะคะ ใช่
ตึงค่ะ
ตึงนะ โอเค
ค่ะ
ก็คือตอนนี้นะคะของคุณแจนเนี่ยมันจะมีโค้ดตรงช่วงนี้ค่ะ ช่วงอกนิดนึงเนาะ มันจะมีส่วนโค้งไปด้านขวา มันจะทำให้กล้ามเนื้อด้านขวาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะวีคหรือว่าอ่อนแรงนะคะ
ก็รับการรักษาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อาการของแจนเนี่ยพี่เจ้าหน้าที่นะคะ ก็บอกเลยว่าเราเนี่ยจะพึ่งผู้เชี่ยวชาญในการช่วยดูแลบรรเทาอาการเจ็บปวดอย่างเดียวไม่ได้นะคะ แต่ว่าตัวเราเนี่ยก็ต้องรักตัวเองแล้วก็หมั่นกลับไปทำท่ากายภาพบำบัดที่พี่เขาได้สอนมาเป็นประจำสม่ำเสมอด้วย หลังทำกายภาพบำบัดเนี่ยจะรู้สึกว่ามันเบาสบายนะคะ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกเจ็บเหมือนตอนที่เหยียบเข้ามาที่ ME Healthy Clinic ตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ ความรู้สึกนะคะหลังจากที่ได้รับบริการการรักษาที่ ME Healthy Clinic ตั้งแต่ก้าวแรกเลยที่เดินเข้ามาที่คลินิกนะคะ จะรู้สึกได้ถึงความอุ่นใจ แล้วก็ความเอาใจใส่ของพนักงาน แล้วก็เจ้าหน้าที่รวมทั้งนักกายภาพบำบัดทุกท่านเลยค่ะ ระหว่างที่ได้ทำเนี่ยพี่ๆเขาก็จะคอยแนะนำนะคะ แล้วก็ถามไถ่เป็นระยะว่ารู้สึกเจ็บไปไหมตรงไหนที่ปวดเป็นพิเศษ เขาก็ได้แก้ปัญหาอย่างตรงจุดเลยค่ะ สำหรับใครที่เจอปัญหาปวดคอบ่าไหล่แล้วก็หลังแบบแจนนะคะ แล้วก็หาที่แก้ปัญหาแบบตรงจุดไม่ได้สักทีที่นี่เลยค่ะ ME Healthy Clinic นะคะ ที่นี่มีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ พยาบาล นักกายภาพบำบัดที่มีความเชี่ยวชาญ แล้วก็มีประสบการณ์ สามารถดูแลคุณได้อย่างใกล้ชิดค่ะ ใครสนใจนะคะที่นี่เดินทางสะดวกด้วยอยู่ใจกลางเมืองอยู่แถวอารีนี่เองค่ะ และแอบกระซิบค่าบริการในการรักษาเนี่ยเริ่มต้นแค่หลักร้อยเท่านั้น ใครสนใจนะคะสามารถไปดูดีลดีๆ ได้ที่ hdmall.co.th เลยค่ะ Search นะคะ ME Healthy Clinic ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ
ดูวิดีโอจบแล้วขอกำลังใจให้น้องจิ๊บอย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามด้วยนะคะ